ออกจากงานมาทำออนไลน์ดีไหมนะคุณรู้ไหมว่าคำถามนี้เยอะมากนิดหน่อยได้รับมาแบบบางคนแบบจะออกแล้วเบื่องานมากเลยค่ะนู่นนี่นิดหน่อยบอกเลยนะถ้าคุณจะออกจากงานเพราะเบื่ออย่าทำเพราะมันหมายความว่าคุณทำงานประจำไม่ success คุณก็ทำธุรกิจของตัวเองไม่ success เหมือนกันวันนี้นิดหน่อยมีตัวอย่างลูกศิษย์คนหนึ่งที่ออกจากงานเพราะนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวให้เขามาเล่าว่าทำไมเขาถึงออกแล้วตัดสินใจยังไงคิดอะไรอยู่อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเข้ามาอ่ะตอนนั้นฟังพอเจอคลิปพี่แล้วก็ออกจากงานเลย
ประมาณว่าอย่าออกจากงานตอนที่เบื่อทำงานประจำยังไงให้รุ่งอะไรประมาณเนี้ย
อืม เออเออเออใช่ใช่ใช่ชื่อคลิปนั้น
คือแล้วฟังก็ไปเจอว่าการที่เราอยากจะออกจากงานได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเบื่อเราแบบว่าเบื่อเพื่อนร่วมงานเบื่อหัวหน้าแล้วแบบฉันอยากเปลี่ยนที่ทำงานใหม่
อืม อืมอืม
ฉันไม่อยากทำแล้วออกดีกว่าไปหางานใหม่ดีกว่า
อืม อืม
คืออย่างนั้นมันคือการหนีปัญหา
อืม
เออมันแทนที่จะเป็นการที่ว่าเราอะ success ตรงงานของเราแล้วเรียบร้อยก็คือ
อืมไม่แล้วตอนนั้นฟังก็ success ในงาน
ใช่คือฟังทำมาสามปีแล้วฟังก็คือ
อืมต้องบอกก่อนนะว่าฟางอายุน้อยกว่านิดหน่อยคือฟางอายุยี่สิบห้าแต่ว่าคุมคนอยู่ที่ยุโรปเป็นผู้จัดการตั้งแต่ยี่สิบห้าอยู่ที่ยุโรปนะไม่ได้แบบว่าอยู่เมืองไทยนะแล้วก็ตอนนั้นก็ success ในงานแล้วรู้สึกว่ามันไม่ท้าทายแล้วใช่ไหม
ใช่คือตอนนั้นอะฟังตั้งเป้าไว้ว่าฟังจะทำยังไงก็ได้ให้ฟังได้ประสบการณ์ตรงนี้มากที่สุด
อืม อืมอืม
แล้วฟังก็ทำจนมาสามปีแล้วฟังก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยฟังรู้หมดแล้ว
อืม
แล้วฟังก็พยายามหา way ใหม่ว่าเอ๊ะเราทำยังไงฟังถึงจะไปเรื่องอื่นได้และทำอะไรอีกได้มากกว่านี้คือรู้แล้วว่า
อ๋อ อืมอืม
skill เราได้มากกว่านี้แล้วทีเนี้ย
อืมแล้วก็เลยมาเจอคลิปพี่
ก็เลยไปเจอพี่นิดหน่อยพอดี
ก็เด้งขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย
ใช่ก็เด้งขึ้นมาเลยแล้วมันก็เป็นช่วงที่บอกว่าตอนนั้นอ่ะการที่เราจะออกจากงานมันไม่ใช่ว่าเบื่อแล้วออกเลยแต่ฟังรู้สึกว่าการที่เราจะทำธุรกิจของตัวเองได้
อืม อืม
เราก็ต้อง success ในงานประจำก่อน
อ๋อ
ไม่งั้นถ้าออกมาถ้างานประจำยังทำไม่ได้แล้วถ้ามีงานของตัวเองจะทำได้ยังไงตอนนั้นก็เลยแบบรู้เลยว่า
อืม เรา แค่ไม่กี่คลิปก็ออกจากงานเลยแล้วไงต่อแล้วไงต่อคลิปเรียวเลยเหรออุ้ยกูทำคนออกจากงานไปเยอะป่าวะเนี่ย
คลิปเดียวคลิปเดียวเลยพอเห็นคลิป ตอนนั้นตัดสินใจเลย ตัดสินใจเลยว่าจะออกแล้วก็นัดคุยกับหัวหน้าเลยว่าจะออก
อืม อืม จริงดิ
แล้วก็จะบอกว่าจะทำแบบนี้แหละเพราะว่าเรารู้ว่ายังไงเราก็ทำได้
แล้วไงต่อแล้วพอจากนั้นทำไงต่อ
ก็ติดตามพี่นิดหน่อยแล้วฟังก็วางแผนเลยก็คือฟังเข้าไปดูว่าพี่หน่อยทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยขายอะไรคอร์สอะไรบ้างฟังก็แบบว่าอ้าวแล้วฟังขาดตรงไหนอย่างฟังเนี่ยก็คือใหม่มากสำหรับออนไลน์ฟังก็เลยอ่านเลยว่าตรงไหนที่ฟังต้องเรียนเพิ่ม
อืม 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 อืม
อันดับแรกเลยฟังต้องเรียน mindset ก่อนคือฟังทำมาแล้วสิบสองสัปดาห์
คอร์สแรกของพี่คืออะไร อ่าสิบสองสัปดาห์
ใช่แล้วตอนนั้นตื่นเต้นมากคือทักทีมงานและทักทีมงานอีก
จริงเหรอ <laughs> แล้วก็ไล่เก็บ
เอา ใช่
ทุกคอร์ส
รีบเออเมื่อไหร่จะได้เข้าคอร์สอะคะคือโอนเงินแล้วจะเข้าเดี๋ยวนี้เอาฉันเข้าเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอย่างนั้นเลยแล้วก็แบบ
อืม <laughs>
plan ไว้ว่าโอเคเรียนคอร์สนี้เสร็จจะไปคอร์สไหนต่อคือฟังไม่ได้เรียนทีเดียวแบบโอ้ยสิบคอร์สทีเดียวไม่ใช่คือฟังวางก่อนว่าสุดท้ายแล้วฟังจะไปจบที่
อืม อืม เออ อืม
private coaching
อืมก็คือไล่มาเป็นอ่ะสิบสองสัปดาห์สิบสามความลับก็ไล่ไล่ไล่ไปจนจบที่
ใช่
Train the Trainer แต่พอ
สูงสุดตอนนั้นพี่หน่อยมีสูงสุดก็คือแค่
เออใช่
Train Trainer
แพงสุดพอจบที่ Train the Trainer แล้วรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้า Train the Trainer แล้วจะ private
ใช่ยังไงก็ต้อง private คือจริงๆถ้ากลับมาไทยได้ก็จะมาเจอ
อืม อืม อ๋อแต่ตอนนั้นโควิด
ใช่แต่ตอนนั้นโควิดก็เลยแบบว่าเอา private ก่อนใช่แล้วก็ไปจบที่
อืม
private พี่หน่อยก็บอกเลยให้ทำอะไรใช่
อ่า อืมแล้วโหตอนนี้นะเขาไปทำให้กับคนอื่นมีคอร์สออนไลน์ไปแล้วมีทำคอนเทนต์ได้ทำอะไรได้แป๊บเดียวใช่ไหมที่ไปทำให้เขาแล้วผู้ติดตามเขาเพิ่มขึ้น
ใช่แค่เดือนเดียวตอนนี้คือเดือนเดียวในเพจอะมีคนติดตามพันหนึ่งละ
อืม
ตอนนี้แล้วก็แค่ YouTube อะค่ะ
YouTube ด้วย
สองถึงสามเดือนมีสี่พัน
อืม
ผู้ติดตาม subscriber
โอ้โหมีคนมาขอเรียนด้วย
ใช่มีคนมาขอเรียนแล้ว
ถึงบอกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยพอคุณวางแผนคุณรู้แล้วว่าคุณจะไปยังไง คุณแค่วางแผนว่าเอ้ยคุณจะเอาแบบนี้ คุณจะทำแบบนี้ คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณเองว่าคุณจะเป็นแบบไหน แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบว่าสนใจในคอร์ส สิบสอง สัปดาห์อย่างเงี้ยเหมือนที่หน่อยบอกก็คือจริง ๆ แล้วคุณจะเก่งทักษะ skill แค่ไหน ถ้า mindset คุณไม่ได้ยังไงคุณก็กลับไปที่เดิม เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเริ่มคอร์สไหนของนิดหน่อยไปลง สิบสอง สัปดาห์เปลี่ยนคุณเป็นคนสำเร็จนะคอร์สนั้นเปลี่ยนชีวิตคนมาเยอะมากนี่หน่อยจะบอกเลยว่าชีวิตหลังจากนั้น หลังจากที่คุณตัดสินใจนะชีวิตคุณจะไม่มีทางเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจคอร์สนี้ทักได้ที่ ไลน์ at at office max ได้เลย ถ้าดูจากคลิปนี้จะมีราคาพิเศษ ตามฟังได้ที่ไหน
Online Planner สอนทำออนไลน์ง่ายๆ by ฟังค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ